ดู TikTok เนี่ยแล้วก็ไปเจอคลิปคลิปหนึ่งอ่ะเกี่ยวกับกระเทียมนะครับ ในข่าวเนี่ยบอกว่าไม่ควรเก็บกระเทียมไว้ในตู้เย็นนะฮะเพราะว่าการเก็บกระเทียมในตู้เย็นเนี่ยจะทำให้เกิดเชื้อรา นะบนกระเทียมแล้วก็เชื้อรานี้สร้างสารพิษที่เรียกชื่อว่าอะฟลาทอกซินขึ้นมานะครับซึ่งเป็นอันตรายต่อตับของเรา นะเป็นมะเร็งตับอะไรประมาณนี้นะอันนี้ผมก็เลยมาค้นหาที่ เว็บไซต์ของ ข่าวสดได้รับการยืนยันจากรองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรี ซึ่งได้ทำเพจเกี่ยวกับความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพด้วยนะครับ ก็เลยได้เขียนไว้บอกว่า กระเทียมเนี่ยจะไปดูดความชื้นในตู้เย็นเข้ามานะครับแล้วก็เกิดเชื้อราเชื้อราก็ทำให้เกิด สารอะฟลาทอกซินขึ้นมาด้วยซึ่งเป็นสารที่ทำให้เกิดมะเร็งนะมะเร็งที่ตับนะจะไปดูในตู้เย็นผมนะครับว่าจะมีหรือเปล่านะต้องรีบมาออกแล้วนะครับ ปกติจะเก็บในช่องผักนะมาเปิดดู มีจริงๆนะ นี่ครับมีกระเทียมนะ เฮ้ยมีเชื้อราจริงๆด้วยนะเนี่ย เหมือนจะมีรากงอกด้วยเพราะว่าเก็บไว้นานเหลือเกิน คงต้องเอาออกก็แหละพวกอาหารแห้งๆเนี่ยก็ไม่โอเคนะครับผมว่าอันนี้ด้วยน่าจะเป็นพริกด้วยเนี่ยพวกนี้ผมว่ามัน อาจจะเกิดเชื้อราได้ง่ายนะ เดี๋ยวจะเอาออกด้วยเหมือนกันเพราะว่าพวกพริกแห้งเนี่ย น่าจะเกิดเชื้อราได้ด้วยง่ายๆเลยนะ ทีนี้มาดูนะโอ้มีจริงด้วยครับมีเชื้อราเลยนะ เอาออกมาดีกว่านะครับคุณหมอบอกว่าวิธีการเก็บกระเทียมให้เก็บดีๆนี่ก็คือว่าต้องเก็บในที่โปร่งนะต้องออกมาวางไว้ข้างนอกนะฮะ อุณหภูมิไม่สูงแต่ไม่ใช่ในตู้เย็นนะเพราะว่าตู้เย็นทำให้ในตู้เย็นเนี่ยมันมีความชื้นมันจะดูดความชื้นเข้ามาเนี่ยเกิดเชื้อราอย่างเงี้ย นะก็คือวางไว้ในที่โปร่งแต่ก็อุณหภูมิไม่ร้อนอุณหภูมิปกติอุณหภูมิห้องนะครับ จะป้องกันได้นะไม่ควรเก็บในตู้เย็นเด็ดขาดนะครับอันนี้ผมก็จะออกมาด้วยแหละนะเป็นพริกแห้งเนี่ย ยังไงลองไปดูในตู้เย็นของท่านนะครับผมว่าน่าจะมีกันหลายบ้านเลยแหละ